สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับรถมินิ MPV นะครับ ขนาด เจ็ด ที่นั่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับผม มี สาม รุ่น สาม ยี่ห้อด้วยกันนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ ในบ้านเราตอนนี้นะครับ หนึ่ง Toyota Sienta นะครับ สอง Mitsubishi Xpander นะครับ สาม Honda บี อาร์ วี นะครับ ราคาออกห้างนะครับ วัดกันจากตัวท็อปสุดเลยนะครับ Xpander ราคาแพงที่สุดครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่อมาเป็น Toyota Sienta ครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บี อาร์ วี ถูกที่สุดนะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าวัดกันจากขนาดของตัวรถล่ะนะครับ ความกว้างความยาวนะครับ ความกว้างของฐานล้อ ความสูงจากพื้นนะครับ Xpander นะครับทำได้ดีที่สุดครับ ใหญ่สุด กว้างสุด ยาวสุด สูงสุดด้วยครับ แล้วก็สูงจากพื้นถนนมากที่สุดด้วยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าวัดกันที่ขนาดของเครื่องยนต์นะครับ Honda บี อาร์ วี ทำได้ดีที่สุดครับ เป็นเครื่องยนต์ที่มีแรงม้ามากกว่าชาวบ้านเขานะครับ รองมาก็คือเป็น Toyota Sienta นะครับ ท้ายสุดก็คือ Xpander ครับ ตัวใหญ่นะครับ แต่แรงม้าน้อยก็ค่อนข้างที่จะอืดนิดนึงครับ ความสะดวกสบายล่ะนะครับ ผมว่า Toyota Sienta นะครับทำได้ดี เพราะว่ามีประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวานั่นเองนะครับ ต่อมาเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ รุ่นไหนประหยัดที่สุด Honda บี อาร์ วี ครับ ประหยัดที่สุดนะครับ รองลงมาก็คือ Toyota Sienta ครับ หลังท้ายเลยก็คือ Xpander นั่นเองนะครับ อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วครับว่าชอบรุ่นไหนนะครับ มากกว่ากันนะครับ ลองคอมเมนต์มาคุยกัน ส่วนตัวผมนะครับ รถมินิ MPV นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ผมมีรุ่นที่อยู่ในใจแล้วเรียบร้อยครับ แต่มันเลิกผลิตไปแล้วนั่นเองนะครับ เป็นแบรนด์ตัว H ครับ ลองไปทายกันดูว่ารุ่นอะไร วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ